ต่อกับอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่คุณณัฐา
ค่ะ
ที่โรงแรมในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกคุณบอกว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วเป็นไงนะ
ถ้าฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะ คือพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกในโรงแรมเนี่ยจะจัดโปรโมชั่นค่ะ รับไปนอนพักฟรีนะคะ 1 คืนค่ะ คือโรงแรมระดับ 5 ดาว 4 ขออภัยคือโรงแรมระดับ 4 ดาวนะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจัดโปรโมชั่นค่ะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ตอบแทนลูกค้านะคะที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มค่ะ เข้าพักฟรี 1 คืน แล้วก็คืนที่ 2 ที่ 3 นะคะ ลดเพียงเหลือ 500 บาทค่ะ จากจำนวนเต็มนะคะ 1,500 บาทค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้โรงแรมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เงียบเหงา หลายแห่งมีผู้เดินทางเข้าพักไม่เกิน 10-15 ห้อง บางแห่งนะคะมีลูกค้าเข้าพักเพียง 1-2 ห้องเท่านั้นค่ะ นาย
ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่งดการเดินทางด้วยนะคะเนื่องจากการแพร่ระบาดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะนายพิสุทธิ์ยิ่งยนต์นะคะ เรืองรองนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และผู้บริหารโรงแรมเรือนแพรรอยัลปาร์คจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จับมือกันกับผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดพิษณุโลก จัดส่วนลดค่ะ 50% ทุกแห่งเพื่อกระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดด้วยค่ะ
ก็สำหรับเรือนแพเนี่ยนะโรงแรมเรือนแพรอยัลปาร์คก็ได้จัดโปรโมชั่นว้าวให้กับนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่ผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาแล้วครบ2เข็มด้วยกันยกเว้นจังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยสามารถพักฟรี1คืนแต่ถ้าต้องการพักต่อ 2-3 คืนในคืนที่2แล้วก็คืนที่3คิดราคาห้องพักเพียงคืนละ500บาทจากราคาปกติ 1,500 บาทพร้อมกับอาหารเช้าโดยโรงแรมเรือนแพรอยัลปาร์คได้ SHA Plus นะคะมีความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานของไทยสต็อปโควิดจากกรมอนามัยด้วยนอกจากนี้เขาก็ยังได้จัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นให้คนเดินทางแล้วก็กระตุ้นให้มีการจัดประชุมให้มากขึ้นโดยร่วมมือกับไมซิตี้ของจังหวัดพิษณุโลกหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง รับจัดประชุมสัมมนาในราคาพิเศษโดยผู้เข้าร่วมประชุมไม่เกิน30คนจะมีการประชุมฟรีมูลค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยรวม 15,000 บาทจนถึง 30,000 บาท แต่ก็ต้องนอนพัก1คืนด้วยนะคะถึงจะได้มูลค่าส่วนลด 30% แล้วก็ผู้ที่เข้าอบรมก็จะต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วด้วยนะสำหรับโปรโมชั่นพักฟรี1คืนของโรงแรมเรือนแพรอยัลปาร์คนั้นจัดไว้คืนละ5ห้องผู้จะเข้าพักต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน2เข็มเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมไปจนถึงวันที่31กรกฎาคม 2564 นี้ค่ะ
ค่ะส่วนผู้ที่ walk in เข้ามานะคะ จะต้องได้รับส่วนลดห้องพักนะคะ 50% ถึงสิ้นปีนี้ค่ะ โดยห้อง Superior นะคะ จากเดิมราคาคืนละ 1,500 บาท ลดเหลือคืนละ 750 บาทค่ะ ห้อง Deluxe นะคะ จากราคา 1,800 บาท ลดเหลือราคานะคะ 1,200 บาทค่ะ และห้องสูทค่ะจากราคา 5,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 2,500 บาทต่อคืนเท่านั้นเองค่ะ
เป็นโครงการดีๆ เป็นโปรโมชั่นดีๆ
ค่ะ
ที่กลุ่มผู้ประกอบการนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังร่วมมือกันช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการเข้าพักรวมถึงเศรษฐกิจในด้านอื่นๆด้วย